สวัสดีค่ะ นักธุรกิจ giffarine ที่รักทุกท่าน giffarine ครบรอบ 25 ปีแล้วนะคะ หมอก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่เราเดินทางร่วมกันทั้งพวกเราที่เป็นผู้ดูแลคือบริษัทแม่กับทุกท่านที่เป็นนักธุรกิจ ซึ่งเราถือว่าเป็นบริษัทลูกนะคะ เราร่วมกันเดินทางมา 25 ปีกับความสำเร็จที่สร้างด้วยกันของบริษัทแม่และบริษัทลูก ถ้าถามหมอว่าอะไรคือความภูมิใจมากที่สุดนะคะ หมอก็คิดว่าความภูมิใจของหมอไม่ได้อยู่ที่ยอดขายนะ แต่อยู่ที่ว่าหมอได้มองเห็นนะคะ เส้นทางชีวิตของหลาย ๆ ท่าน บางท่านเนี่ยเริ่มเส้นทางชีวิตกับเรามา 25 ปีเต็มตั้งแต่รุ่นก่อตั้งนะคะ ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีอายุที่มากขึ้นตามตัวหมอเองนั่นแหละนะคะ แล้วก็มีลูกที่ตอนนั้นอาจจะเป็นลูกเล็ก ๆ มาวันนี้หลาย ๆ ท่านก็มีลูกที่เรียนหนังสือจบนะคะ มี ทุกอย่างที่เป็นคุณภาพชีวิตที่ดีหลาย ๆ แสนครอบครัว นี่คือสิ่งที่หมอคิดว่ามันตอบโจทย์ประโยคที่หมอพูดซ้ำๆนะคะว่าความภูมิใจสูงสุดใน giffarine ก็คือการได้ทำให้คนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยมีกำลังใจที่จะเป็นคน